วัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Speech Station สถานีพูดไม่ชัด และในวันนี้ครูพีชจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้วิธีการออกเสียงแม่กนกันนะคะ เสียงแม่กนเป็นเสียงที่ปลายลิ้นจะต้องยกแตะปุ่มเหงือกหลังฟันบนนะคะ โดยที่เมื่อเราออกเสียงแล้วเนี่ยลิ้นจะต้องยกไปแตะที่ปุ่มเหงือกหลังฟันบน แล้วก็จะต้องมีจมูกที่สั่นด้วย หรือว่าต้องมีเสียงขึ้นจมูกนั่นเองค่ะสำหรับเด็กๆคนไหนนะคะ ที่อายุ 3 ปีขึ้นไปแล้ว แต่ยังพูดเสียงแม่กนไม่ชัด เด็กๆมาเรียนรู้จากคลิปนี้ไปด้วยกันนะคะ ว่าแม่กนมีวิธีการออกเสียงอย่างไรค่ะคำแรกที่เราจะออกเสียงกันนะคะ คือคำว่าบินค่ะ เวลาที่เด็กๆออกเสียงคำว่าบินเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืมยกปลายลิ้นขึ้น แตะปุ่มเหงือกหลังฟันบนตรงนี้นะคะ พร้อมทั้งทำให้จมูกสั่นค่ะ มาออกไปพร้อมๆกัน 3 ครั้งนะคะ บิน บิน สุดท้ายนะคะ บิน แบบนี้นะคะ อย่าลืมว่ายกปลายลิ้นขึ้น แตะปุ่มเหงือกหลังฟันบน แล้วจมูกต้องสั่นด้วยนะคะคำต่อไปนะคะ คือคำว่า แว่น เด็กๆอย่าลืมนะคะ เวลาออกเสียงเราจะเอาปลายลิ้นนะคะ แตะที่ปุ่มเหงือกหลังฟันบนอย่างนี้นะคะ ตอนที่ออกเสียงเสร็จแล้วนะ และอย่าลืมว่าจมูกจะต้องสั่นหรือทำเสียงให้ขึ้นจมูกด้วยนะคะ มาออกไปพร้อมๆกันนะ 3 ครั้งนะคะ ครั้งที่ 1 แว่น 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 คำที่ 3 นะคะ เราจะออกคำว่าเทียนพร้อมๆกัน 3 ครั้งนะคะ พร้อมแล้ว 1 2 3 เทียน เทียน และสุดท้ายค่ะ เทียน แบบนี้นะคะ อย่าลืมยกปลายลิ้นแตะปุ่มเหงือกหลังฟันบนตอนท้าย แล้วก็อย่าลืมทำให้มีการสั่นที่จมูกหรือมีเสียงขึ้นจมูกด้วยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ออกเสียงแล้วทำไม่ได้หรือไม่ชัดหรือไม่แน่ใจ ก็สามารถทักมาถามได้ที่แฟนเพจ Speech Station นะคะ หรือจะติดต่อเข้ามาที่คลินิกของเราก็ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่ใน EP หน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย